สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องอร่อยพุงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทำเมนูนะครับ เป็นเมนูไข่ตุ๋นนะครับ ก็เป็นไข่ตุ๋นธรรมดานี่แหละฮะแต่ว่าเอารับเทศกาลเข้าพรรษาหน่อยละกันเนาะบางคนทานมังสวิรัติหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็จะได้มีตัวเลือกนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ทาน มังแบบทานไข่ได้นะครับ ก็ เราก็จะทำไข่ตุ๋นนะครับ ใส่แครอทกับ ผักต้นหอมแค่นั้นเองนะครับผมง่ายๆ ก็เราใช้ไข่2ฟองนะครับ นี่ แล้วก็น้ำนะครับผมเครื่องปรุงก็จะใช้แค่ซีอิ๊วขาวกับ ซอสฝาเขียวนะครับ โอเค2อย่างเนาะถ้าใครมี ซอสเห็ดหอมก็ใช้ซอสเห็ดหอมแทนซอสฝาเขียวก็ได้นะครับโอเคมาเริ่มกันเลย นะครับ ฟองนะครับ สอง เราก็พอเราตอกไข่ใส่ในนี้นะครับ เราก็ดูว่า มันเท่าไหร่ปริมาณมัน100 ml นะครับ เราใช้ไข่1ส่วนนะครับ กับน้ำ2ส่วนนั่นก็คือ ใช้ไข่100 ml น้ำก็ต้องเป็น200 ml นะครับ ง่ายๆเลย สูตรนี้ไข่จะนุ่มนะครับ ไข่จะนุ่มๆเด้งๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับไข่2ฟองก็ประมาณ100 ml อยู่แล้วนะครับผม โดยส่วนใหญ่เท่าที่เคยทำมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ ก็ ใส่น้ำเข้าไปนะครับ200 ml มันขึ้นมาประมาณ300 ml นะครับ แล้วก็ตีไข่นะ ปรุงรสนะครับผมรสก็จะด้วย ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะครับ ซอสฝาเขียว สัก1ช้อนนะครับผม โอเคประมาณนี้นะ ถ้าใครติดทานหวานเติมน้ำตาลไปด้วยก็ได้นะครับสักปลายช้อนเนาะ แล้วเราก็นี่นะครับ ตีไข่ให้เข้ากันนะครับ ตีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกรองรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยใส่ต้นหอมกับแครอทนะครับ กรองทำไมกรองเพื่อที่ว่าให้มัน เนื้อไข่มันเนียนนะครับผม เราก็กรองประมาณสัก 2-3 รอบก็ได้แล้วแต่ความขยันนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนการกรองไปนะครับ เราจะกรองประมาณสัก2รอบนะครับผม นี่นะครับ ช่วงเมื่อกี้ที่เรากรองไข่เราก็ตั้งไฟทิ้งไว้แล้วนะครับ รอไฟมันเดือด แล้วก็ไอน้ำขึ้นนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ลงไปนะครับ อันนี้เราใส่ แครอทลงไปเลยนะครับ แครอทมันก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เกลี่ยๆตามใจชอบเลย แล้วก็ต้นหอมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ตามใจชอบ แต่ถ้าใครจะไม่ทานมังนะครับ อยากให้มีโปรตีนหน่อย ทานปกติจะใส่เนื้อหมูบดลงไปด้วยสัก1ขีดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรา นึ่งนะครับ นี่ไฟ น้ำขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะ ลดไฟมาให้เหลือเป็นไฟอ่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา นี่นะครับ ปิดฝานะครับ นึ่งไว้ 10 นาทีนะครับผม นะครับ เอามาตั้งเสร็จแล้วก็ ปิดฝาจับเวลาได้นะครับผม 10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้ครบ 10 นาทีแล้วนี่นะ มาดูเต้าหู้เราน่าทานมากนะครับ เช็คว่าสุกหรือยังนะครับ ก็ใช้ส้อมจิ้ม ปึ๊บ นี่นะ ไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูนะว่ามันเด้งขนาดไหนนะ เห็นไหม เด้งดึง แบบว่านุ่มๆนิ่มๆนะครับ เป็นเต้าหู้ที่ค่อนข้างเด้งนะครับ รสชาติอร่อย ถ้าใครจะใส่กุ้งไว้ข้างหน้านะครับผม ก็เอากุ้งมาผ่าหลังนะครับ ใส่ครบ 10 นาทีปุ๊บใส่กุ้ง แล้วก็อบต่ออีกสัก 2-3 นาทีนะครับ ก็จะได้ เป็นไข่ตุ๋นแบบกุ้งนะ อันนี้คือแบบ คนทานมังสวิรัตินะครับ โอเค ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ